มาในระบบออนไลน์ให้กับพวกเราในช่วงถึง7แบงค์ด้วยกันนะคะที่จะมาให้คำแนะนำการให้สินเชื่อรายย่อยและการเข้าถึงได้โดยง่ายนะคะ
โครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการที่เราจะได้ดำเนินการซึ่งเป็นไปตามนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะซึ่ง ท่าน ได้ให้ความสำคัญในการที่จะดูแลแก้ไขปัญหาแล้วก็การขยายตลาดของสินค้าผลไม้ของประเทศไทยเรานะคะสาระสำคัญที่จะมาเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มศักยภาพของพวกเราให้ได้มากขึ้นนะคะก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้เสริมความแกร่งในเรื่องของตลาดออนไลน์แล้วเราได้รู้ถึงสิ่งที่ตลาดต่างประเทศนะคะมีความต้องการหรือว่ามีความสนใจในผลไม้ของเราเพื่อนำไปพัฒนาทางด้านการตลาดรวมถึงภาคการผลิตนะคะให้สามารถผลิตผลผลิตขึ้นมา สำหรับการจำหน่ายที่ได้มาตรฐานและตรงกับความต้องการของตลาดที่เราจะส่งออกออกไปงานแล้วก็มาเข้ารับการอบรมนะคะกลุ่มเกษตรกร Young Smart Farmer ของเราก็เป็นกำลังหลักสำคัญนะคะที่จะทำให้การตลาดสินค้าภาคเกษตรของเราไปได้ด้วยดีสมาคมผู้ส่งออกผลไม้ภาคเหนือนะคะก็จะมีประสบการณ์และก็ความต้องการที่จะมาทำให้ เกษตรกรของเรานะคะสามารถ คัดเกรดหรือว่าทางจังหวัดก็จะมีบูธให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องนิติบุคคลของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะรวมถึงเรื่องอื่นๆที่จะเป็นเรื่องของเครื่องหมายการค้านะคะที่จะมาบริการนะคะก็จะเป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์กับผู้เข้าอบรมทุกท่านนะคะณโอกาสนี้นะคะได้เวลาอันเหมาะสมสมควรแล้วนะคะดิฉันขอ
ประเทศ น่าจะได้รับ ผลประโยชน์ตรงนี้ ต้องกราบเรียนว่าประเทศไทยเราต้องเป็นที่ยอมรับว่าเรามีพี่น้องเกษตรกรค่อนข้างจะมาก และอาชีพส่วนใหญ่ของคนไทยก็คืออาชีพทางด้านเกษตรกรรม ผลผลิตต่างๆทางด้านการเกษตร ในแต่ละปีนั้น ออกมาอย่างมากมายหลากหลาย
ในประเทศไทยที่ไหนก็ได้ เพื่อร่วมมือกันในการที่จะนำสินค้าของกันและกัน มาขึ้นสู่ตลาดออนไลน์แล้วเพื่อขาย อันนี้ผมคิดว่าจะทำให้พวกเราได้มีช่องทางในการที่จะเอาสินค้าทางด้านการเกษตร ซึ่งมีความหลากหลายไปสู่ผู้บริโภค ได้ในระยะทางที่แตกต่างกันจะขายในเมืองไทยก็ได้ จะขายไปยังภูมิภาคเดียวกันเอเชียก็ได้
ทางพวกเราด้วยนะคะที่อยู่ในค่ะ ว่าปัจจุบันผู้บริโภคเนี่ยนิยมสั่งของทางมือถือเนาะแล้วก็มีการส่งของโดยระบบของการขนส่งค่ะก็เป็นช่องทางการขายสินค้าที่ เราเรียกกันว่ายุค New Normal นะคะก็จะกระจายสินค้าได้